สวัสดีครับผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท โอ ซี อาร์ วันนี้ โอ ซี อาร์ นะฮะกำลังจัดเตรียมรถดัมทรัคขนาด สี่สิบ ตันนะฮะเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าโรงโม่หินภาคอีสาน ชื่อรุ่นนะครับ เอ็น เอ็กซ์ จี ห้าห้าศูนย์ ดี ที สี่สิบ ตันนี่เป็นน้ำหนัก payload นะฮะเฉพาะเนื้อหิน ขนาดยาง หนึ่งพันสองร้อย ขอบ ยี่สิบ ที่เห็นตรงนี้นะเป็นระบบ กรองฝุ่นชั้นแรกนะฮะเป็นระบบกรองเปียก ใช้สำหรับดักฝุ่นนะฮะก่อนที่จะเข้ากรองอีกชั้นหนึ่งนะฮะ จำเป็นอย่างมากเลยนะฮะสำหรับสภาพหน้างานที่มีฝุ่นเยอะๆแบบโรงโม่หิน เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆคันกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระบอกไฮดรอลิก ตัวนี้เป็นระบบ ถังลมนะฮะระบบถังลมเป็นพวกหม้อลมเบรก ขนาดกระบะนะฮะวัดภายในนะฮะ ประมาณ ยี่สิบ คิว ช่วงล่างด้านหน้านะฮะเป็นแหนบขนาดใหญ่ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะก็เป็นคัสซีนะฮะขนาดใหญ่ รถรุ่นนี้นะฮะน้ำหนักรถเปล่าก็ประมาณ ยี่สิบ ตันนะฮะน้ำหนัก payload เฉพาะเนื้อวัสดุ สี่สิบ ตัน น้ำหนักรวมรถลมหินนะฮะก็ประมาณ หกสิบ ตันนิดๆ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะฮะ ที่เห็นตรงนี้นะฮะเป็นพัดลมระบายความร้อนของระบบรีทาร์ด ตรงนี้เป็น ระบบถังน้ำมันไฮดรอลิกนะฮะของกระบอกยก เป็นรถขับขวานะครับ ตอนนี้ โอ ซี อาร์ นะฮะก็กำลังจัดเตรียมรถดัมทรัคขนาด สี่สิบ ตันนะฮะส่งมอบโรงโม่หินภาคอีสานจำนวน ห้า คัน ลูกค้าโรงโม่ท่านใดนะฮะสนใจรถดัมทรัค XCMG นะซึ่ง โอ ซี อาร์ นำเข้ามาจำหน่าย ที่เห็นอยู่นะฮะเป็นขนาดเล็กสุดนะฮะขนาด สี่สิบ ตัน แต่ขึ้นมาอีกนิดนะเป็นขนาด ห้าสิบ ตัน หกสิบ ตัน แล้วก็ เจ็ดสิบ ตันเกียร์ออโต้ ติดต่อผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท โอ ซี อาร์ เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์นะฮะ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า เจ็ด สี่ สอง หก ห้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ